เม็ดมันเป็นเบอร์หมดเลยค่ะ
หาแล้วมันง่ายอ่ะ ใคร เออแล้วคิดเห็นนะยังไม่ cancel เลย หาเงินเหนื่อยมากไปเมืองไทย ตั้งไม่กล้า cancel ใช่ไหม
พาร์ทซ้ายมือ อินทผลัม
คนนี้มาอ้าง ฝั่งนี้ก็ว่าคนพัน
ถ่ายวิดีโอแล้วก็ได้เลย
คะ
ถ้าถ่ายวิดีโอได้ดี
ค่ะ
ถ้าถ่ายรูปมันจะ จับ
ถ่ายแล้วมันจับได้บางส่วนนะคะมันชัดบางส่วนมันไม่ชัดบางส่วน
ถ่ายวิดีโอแล้วมันจะได้แล้วเราก็ค่อยไป ทำเป็นรูปก็ได้
อันนี้คือ พูดไม่ถูก <laughs> นี่คือพูดไม่ถูก อินทผลัม ต้นอินทผลัมคล้ายๆต้นตาลเลยค่ะ เห็นไหมคะสีเหลืองๆเนี่ยนะคะอินทผลัม